ค่ะไปกันที่จังหวัดสตูลกันบ้างนะคะ ก็ถือว่าผ่านไปแล้วนะคะกับอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทย จังหวัดสตูลครั้งที่หนึ่งนะคะจำหน่ายสินค้าบริโภคอุปโภค สินค้าจำเป็นต่อการครองชีพในราคาที่ประหยัดกระตุ้นเศรษฐกิจแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีค่ะ ไปติดตามได้จากรายงานพร้อมกันเลยค่ะ
เที่ยวนี้เราชื่อว่าพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยหมายถึงทุกจังหวัดจัดเหมือนกันทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าเราสามารถที่จะนำสินค้ามาได้มากกว่านะคะแล้วก็นโยบายของกระทรวงคือต้องการที่จะ ให้ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ประชาชนทุกคนเนี่ยในหมู่บ้านเขาคือเราพยายามเลือกในที่ชุมชนได้มาเลือกซื้อสินค้าแล้วก็ลดข้าวสารด้วยครั้งที่แล้วไม่มีนะคะเรามีข้าวสารด้วยซึ่งเราจะดูสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพนอกจากว่าลดค่าครองชีพแล้วเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการเกษตรกรและประชาชนทั่วไปสามารถนำสินค้ามาวางจำหน่ายด้วยคือเพิ่มรายได้ด้วยลดค่าครองชีพด้วย
ได้ได้ข้าวสารได้น้ำตาลได้น้ำมันแล้วก็ได้ผงซักฟอกได้ไก่ ก็ข้างนอกอยู่ซื้ออยู่ที่ก็ร้อยกว่าบาทร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบข้าวสาร ช่วยลดค่าใช้จ่ายไปเยอะ
ได้เคยเคยได้น้ำมันได้ หัวเทียมไหมเดียว ไม่เอาที่หัวเทียม ไปไปซื้อเคยน้ำมันโตก น้ำมันโตกว่า นั้นที่โรตัส
ก็ได้ข่าวจากเขาก็บอกต่อๆมาว่าก็จะมีตั้งแผงขายค่ะ ก็ราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปค่ะ ลดค่าใช้จ่ายภาระได้เยอะเลยค่ะ
ก็เชิญชวนประชาชนนะคะทุกทุกกลุ่มนะคะเราก็จะบริการทุกกลุ่ม เพื่อแบ่งเบาภาระค่าครองชีพ เราจัดทั้งหมดสามครั้งครั้งแรกยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ที่อาคารอเนกประสงค์ ของเทศบาลฉลุงนะคะณจุดอำเภอควนโดนนะคะที่ ศูนย์ประชุมอบจ.ตรงนั้นเนี่ยวันที่แปด เก้า สิบมีนาคมอำเภอควนโดนอ่าก็ตั้งหน้าตั้งตารอได้เลยนะคะราคาเหมือนกันลดราคาพิเศษนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็อำเภอละงูสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็ประชาชนอำเภอละงูและละแวกใกล้เคียงสามารถเลือกซื้อได้ที่นั่นค่ะก็เรียนเชิญทุกๆท่านค่ะ